จริงๆวิธีแก้เรื่องนี้ง่ายมาก นะครับถ้าคณะกรรมการการเลือกตั้งแม่นยำในยุทธศาสตร์ นะครับแม่นยำในยุทธศาสตร์ใช้หลักนิติรัฐ ใช้หลักนิติธรรมว่ากันทุกฝ่ายใครทำผิดว่าไปใครไม่ทำผิดก็รอดไปแค่นี้ประเทศไทยก็จะสามารถเข้าสู่ความสงบได้โดยง่ายนั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มฮะของสำนักข่าว V6 News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจฮะ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของการชุมนุมประท้วงนะครับซึ่งตอนนี้ทางเจ้าที่ของรัฐโดยเฉพาะฝั่งทหารก็มีการเตรียมพร้อมนะครับกำลังทั้งทางบกทั้งทางเรือทั้งทางอากาศเพื่อรับม็อบที่อาจจะเกิดขึ้น
ไว้กับพี่น้องชาวลำพูน ว่าแรงงานของลำพูนจะไม่ลำบากลูกหลานชาวลำพูนจะไม่ลำพัง สุดท้ายนี้เกษตรกร เช็คดูอยู่ว่าฟังอยู่หรือเปล่า พูดไม่ผิดรอดูว่าฟังอยู่หรือเปล่าเอาเมื่อกี้ใครฟังอยู่ต่อเมื่อได้หน่อยแล้ว สุดท้ายนี้สำหรับพี่น้องชาวเกษตรกร ของลำพูน ต่อไป ไม่ลำไยอีกต่อไปแน่นอน เพราะเมื่อพิธาจะตั้งรัฐบาลได้เมื่อไหร่ สิริกัญญาตันสกุลเป็นรัฐมนตรีคลังเมื่อไหร่ สุราก้าวหน้าผ่านแน่นอน
กตเขามีการออก มี70กว่าคนที่ถูกแขวนเอาไว้ยังไม่รับรองครับสสเขตแล้วก็มีของก้าวไกลประมาณ7คน
ครับ ครับ
เบื้องต้นได้ทราบข้อมูลหรือยังว่าเป็นกรณีอะไรบ้างแล้วก็จะมีการแก้ต่างในส่วนที่ยังไม่มีการรับรองอย่างไรบ้าง
ยังไม่ทราบนะครับทราบแต่ข้อเท็จจริงจากพี่น้องสื่อมวลชนว่ายังไม่รับรองทั้งหมด71คนนะครับแล้วก็เป็นของพรรคก้าวไกลประมาณ7คน ของพรรคร่วมฝ่ายค้านทั้งหมด ประมาณ30คนอีก41คนเป็นของฝ่ายค้านอันนี้คือข้อเท็จจริงที่รู้อยู่นะตอนนี้แต่ในฝ่ายของพรรคก้าวไกลทั้ง7คนเนี่ยก็ไม่มีใครทราบเหตุผลแล้วก็กกต.จังหวัดก็ไม่ทราบเหตุผลเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นก็คงต้องรอให้เป็นกระบวนการของทาง ของกกต.นะครับว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นถึงจะได้แต่ว่าถามทั้ง7คนก็ยังไม่มีใครรู้เรื่องแล้วก็ถามไปที่กกต.จังหวัดก็ไม่มีใครรู้เรื่องอีกเช่นเดียวกันครับ
มองว่านี้มันจะ
กังวลอะไรไหมคะ
ก็มีความสับสนอยู่เล็กน้อยนะครับ
อันนี้จะมีผลในการจัดตั้งรัฐบาลไหมครับการโดนแขวนไหมครับ
คิดว่าไม่น่าจะมีอย่างที่ได้วิเคราะห์ให้ฟังว่าจาก71คนเนี่ยมันเป็นฝั่งของเรา30เป็นฝั่งของตรงเป็นฝั่งที่ไม่ได้เป็นรัฐบาล41คนนะครับเพราะฉะนั้นฝั่งของเราเนี่ยก็จำนวนไม่ได้เยอะแล้วก็แต่ละในพื้นที่เนี่ยก็คิดว่าถ้าได้ทราบถึงเหตุและผลเนี่ยก็น่าจะชี้แจงได้ทุกกรณีนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรที่เป็นที่น่ากังวลใจหรือทำให้การจัดตั้งรัฐบาลสะดุดได้ครับ
ตอนนี้กกตครับเริ่มจะรับรองมีข่าวว่าจะรับรองแล้วทีนี้เรื่องประเด็นที่คนพูดถึงก็คือประธานสภาตอนนี้มีได้ข้อยุตินะ
ครับ ครับ ก็มีความคืบหน้านะครับแล้วก็รอดูจังหวะเวลานะครับว่าในช่วงที่มีการเปิดสมัยประชุมแล้วก็มีการที่ต้องเลือกประธานสภาจังหวะที่เหมาะสมก็คงจะเป็นช่วงนั้นนะครับแต่ก็เรียนได้ว่ามีความคืบหน้าพอสมควรครับ
ยืนยันว่าก้าวไกลยังไม่ทิ้งตำแหน่งนี้นะครับ
เดี๋ยวรอฟังในจังหวะที่เหมาะสมแต่ก็เป็นการพูดคุยกันภายในระหว่างเพื่อไทยกับก้าวไกลแล้วก็มีความคืบหน้าครับ
วันนี้ครบ1 เดือนแล้วเนี่ยค่ะอยากจะเรียกร้องอะไรไปทางกก
ครับ
เรื่องมีเรื่อง
ตในเรื่องของการรับรองสสบ้างไหมคะ
เมื่อวานนี้
เดี๋ยวทันแป๊บนึงนะครับเอาว่าไงนะครับ
ครบ1 เดือนแล้วอะค่ะสำหรับอยากจะเรียกร้องอะไรไปทางกกตเพิ่มเติมบ้าง
ก็คง ผมเป็นคนที่มีส่วนได้ส่วนเสียนะครับแต่ว่าถ้าเกิดดูจากที่พี่น้องประชาชนก็ดีหรือว่า อย่างเครือข่ายภาคประชาชนอย่างไอรอก็แสดงให้เห็นเขาเปรียบเทียบให้ดูของตุรกีก็เลือกตั้งวันเดียวกันแต่ว่าของตุรกีก็ทำงานแล้วนะครับของเพื่อไทยเนี่ยของประเทศไทยเนี่ยก็ยังมีระยะเวลาที่ ยังใช้เวลาอยู่แต่ก็ต้องอธิบายให้เข้าใจว่าระบบของตุรกีกับระบบของไทยการปกครองมันไม่เหมือนกันก็อาจจะใช้เวลานานก็ให้เวลากกต.ทำงานอย่าง มีทั้งความโปร่งใสและก็ประสิทธิภาพให้มากที่สุดแต่ว่าประชาชนคนไทยก็รอไม่ได้นะครับเพราะต้องการที่จะมีรัฐบาลที่เริ่มทำงานได้ทันที
กกต. เขายังไม่ได้รับรองเขาบอกที่ไหนว่าเขาไม่รับกติกา มึงมาโดนล้างสมองไอ้สัตว์ทำไมพรรคก้าวไกลเป็นเทวดาเหรอ เขาร้องไม่ได้มันร้องได้มันเป็นสิทธิ์ของเขามึงนั่นแหละไม่รับกติกาไอ้สัตว์เป็นส้มพ่อมึงตายควยเย็ดแม่ พวกมึงนั่นแหละไม่ยอมรับกติกา ต้องให้เวลากกต.เขาทำงานแล้วก็ต้องทำตามกฎหมายที่รัฐธรรมนูญมันบัญญัติไว้พ่อมึงตาย มันยังไม่ถึงขั้นตอนเลยทำไมไม่ยอมรับกติกาคนแพ้เอาไอสัตว์มันยังไม่เสร็จมันต้องให้เวลากกต.เขาทำงาน เขาต้องรับรองสสเขาต้องตรวจสอบว่าไอคนนี้เนี่ยคุณสมบัติครบไหม คนที่ไม่ยอมรับกติกาคือพวกมึงนั่นแหละติ่งส้มไอ้เหี้ย ความตรรกะความคิดของมึงมันสุดโต่งมันเหี้ยคนอื่นเลวหมดของมึงถูกต้องหมดของมึงเป็นคนดีหมดไอ้สัตว์ ทำไม ประเทศชาติเป็นของพวกมึงแค่15 ล้านคนเหรอ
3 เนี่ย อีกต่อมากกต.ได้ทำการรับรองภายใน7วัน และประกาศรับรองสส ที่สมัครทั้งหมดสสที่สมัครแล้วมีเจตนาให้สัตยาบันว่าถูกต้องชอบด้วย แบบฟอร์มสส 4/8 ซึ่งหัวหน้าพรรคเนี่ยก็คือคุณพิธา รับรองลูกพรรคทั้งหมด398 คนในเรื่องเขตนะครับแล้วก็รับรองในการส่งปฏิริษีลบ รวมทั้งรับรองตัวเองด้วย นะครับ ผมได้ร้องให้กกต.สอบว่าคุณสมบัติของคุณพิธาเนี่ย มันหมดไปตั้งแต่ปี 62 แล้ว แต่คุณไปดูนะครับ คำพิพากษาของคุณศิระเจนจาคะ ให้ตัดสิทธิ์คุณศิระในวันที่ 24 มีนาคมปี 62 นะครับ ฉะนั้นคุณพิธาเนี่ยหมดสิทธิ์การเป็นสส ตั้งแต่ปี 62 แล้ว แล้วคุณพิธาเนี่ยยังมาสมัคร เป็นหัวหน้าพรรคซึ่งขัดต่อพรบว่าด้วยหัวหน้าพรรคการเมืองนะครับคุณก็ผิดอีก นะครับคุณเสี่ยงมากเลยที่จะโดนข้อหาจำคุกนะฮะเพราะคุณเจตนา
ในเชิงปรากฏการณ์เราคงเห็นนะครับพิธาก็ไปเดินสายในจังหวัดต่างๆคราวนี้ก็มาทางภาคเหนือลำปางลำพูนเชียงใหม่นะครับโดยใช้ จ้างสื่อท้องถิ่นนะว่าง่ายนะทำการประชาสัมพันธ์นะว่าจะมาก็ปลุกกระแสในโซเชียลมีเดียนะว่าพิธาไม่รับความยุติธรรมนะก็มีการพูดว่าก็จะมีการเหมารถนะไปรวมตัวชุมนุมประท้วง ถ้าพิธาไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีในขณะเดียวกันกลุ่มไอลอนะฮะซึ่งก็เป็นกลุ่มของใจอึ้งภากรนะฮะซึ่งเป็นผู้ต้องหาตามมาตรา 12 ฮะก็หลบหนีอยู่ใน ประเทศอังกฤษนะฮะก็ออกมาเรียกร้องให้คณะกรรมการการเลือกตั้งนะฮะรับรองนะครับบรรดาสสให้หมดให้เร็วที่สุดไงงั้นพวกเขาจะชุมนุมประท้วงครั้งใหญ่เกิดขึ้น ในเชิงงานสังเคราะห์นะครับประเด็นตอนนี้น่าสนใจคณะกรรมการการเลือกตั้งได้มีการรับรองนะฮะสสที่ไม่โดนร้องเรียนไปแล้ว380 คน การรับรองจำนวน380 คนตอนนี้ ปรากฏว่ามันยังไม่จบ นะไอ้เรื่องจบไม่จบเดี๋ยวผมมาทำอีกคลิปหนึ่งแต่ประเด็นที่น่าสนใจคือในส่วนการเตรียมพร้อมของเจ้าที่ของรัฐโดยเฉพาะรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์ที่ต้องรับผิดชอบหน้าเสือตอนนี้ต้องทำอะไรบ้างนะครั้งสุดท้ายพลเอกประยุทธ์ประชุมคณะรัฐมนตรีก็อารมณ์ดีเดินออกมาหลังจากที่เจออนุทินชาญวีรกูลนะเจอพลเอกประวิตร นะครับแล้วก็ พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา3 ป.เจอก็อารมณ์ดีเดินออกมาไม่ยอมพูดเรื่องไอทีวีไม่พูดเรื่องทักษิณนะอ้างว่าก็ไปตั้งรัฐบาลให้ได้ก็แล้วกันนะ พลเอกประยุทธ์ก็คงเข้าใจว่าเรื่องมันคงจะเข้าสู่สภาผู้แทนราษฎรนะครับนั่นหมายถึงว่าก็มีการสั่งการให้มีการเตรียมพร้อมทัพบกทัพเรือทัพอากาศนะครับก็ช่วยกันปกป้องสภาผู้แทนราษฎรซึ่งเหตุการณ์แบบนี้เคยเกิดขึ้นมาก่อนไหมเคยเกิดขึ้นมาก่อนนะครับหลายต่อหลายรอบ เป็นที่มาของสสสว ต้องหนีออกจากสภาผู้แทนราษฎรทางเรือ นะครับหนีแบบไม่คิดชีวิตเลยทีเดียวเพราะมีม็อบบุกเข้าไปในสภาผู้แทนราษฎรนะซึ่งมีทั้งม็อบเสื้อแดงมีทั้งม็อบกบสนะฮะทำให้เกิดความวุ่นวายเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องรอบนี้นะฮะก็มีการเดินสาย ปลุกม็อบนะฮะปลุกกระแสจะต้องเป็นนายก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 นะฮะก็เดินสายไปตามนั้น ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองทราบหรือยังว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ ทราบแล้วฮะ ผมเรียนหุ้นส่วนนะว่าก็ทราบแล้วไงว่าแน่นอนนะถ้าเกิดเกมเป็นแบบนี้ นะถ้าพิธาไม่ได้เป็นนายกนะก็จะเกิดการชุมนุมประท้วงต่อต้านจากส้มจากแดงถ้าพิธาเป็นนายกก็จะเกิดการชุมนุมประท้วงจากฝั่งเหลืองฝ่ายไหนเป็นนายก เกิดความวุ่นวายภายในประเทศ และจะกลาย เป็นสงครามกลางเมืองอย่างแน่นอนแน่นอนฮะสิ่งที่ตามมาคือต่างชาติก็จะเข้ามาแทรกแซงกิจการภายใน ตอนนี้สื่อตะวันตก นะฮะมองว่าจะเกิดความวุ่นวายภายในประเทศหรือไม่ นักวิเคราะห์สื่อนะเชื่อมั่นว่าจะเกิดความวุ่นวายภายในประเทศ ยาวนานนะครับหากพิธาไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีนะพวกเราทราบแล้วยังทราบแล้วนะครับรัฐบาลคือประชาชนนะฮะทราบแล้วส่วนรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ทราบหรือยังก็มีการเตรียมพร้อมเอานักเรียนจบใหม่ของตำรวจ นะฮะเข้ามาประจำการ หน่วยสลายการชุมนุมคือเป็นนักเรียนใน10จำนวน 2,000 นายนะก็มีการดูแลคณะกรรมการการเลือกตั้งดูแลส่วนต่างๆขณะเดียวกัน นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็มีการสั่งกองทัพ นะทัพบกทัพเรือทัพอากาศก็เตรียมพร้อมทางบกทางเรือทางอากาศเนี่ยเตรียมพร้อมพาสสหนีพาสวหนีหากเข้าสู่กระบวนการโหวต นายกรัฐมนตรี นะครับซึ่งระหว่างการโหวตนายกรัฐมนตรีถ้าสวไม่รับรองก็จะมีการบุกสภาเล่นงานสสเล่นงานสวนะทำร้ายทำลาย เหมือนที่เคยมีมาซึ่งสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นมาแล้วในตลอดระยะเวลา 90 ปีที่ผ่านมานะครับในการเลือกตั้งของประเทศไทยจริงๆวิธีแก้เรื่องนี้ง่ายมาก นะครับถ้าคณะกรรมการการเลือกตั้งแม่นยำในยุทธศาสตร์ นะครับแม่นยำในยุทธศาสตร์ใช้หลักนิติรัฐ ใช้หลักนิติธรรมว่ากันทุกฝ่ายใครทำผิดว่าไปใครไม่ทำผิดก็รอดไปแค่นี้ประเทศไทยก็จะสามารถเข้าสู่ความสงบได้โดยง่ายนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง และกดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะคะ
ทุกอย่างก้าวที่พระองค์ทรงก้าวพระบาท ทุกหยดหยาดพระเสโท ที่รินไหล เพื่อฟ้าเพื่อดินหรือเพื่อใคร หากไม่ใช่ เพื่อคนไทยเพื่อปวงประชา ต่อจากนี้เราจะก้าวตามรอยพระบาท จะไม่คลาดขยาดกลัวความชั่วช้า ก้าวไปทำแต่ความดีมีศรัทธา ก้าวยังกล้าไปด้วยกันไม่หวั่นไหว แผ่นดินไทยคงร่มเย็น เป็นสุขกว่านี้ ถ้าน้องพี่ ทุกหนแห่งร่วมแรงร่วมใจ ก้าวไปตามรอยพระบาทตลอดไป เทิดทูนองค์พระภูมิพลไว้ตลอดกาล ถึงวันนี้จะไม่มีพระองค์อีกแล้วแต่ยังทรงเป็นดวงแก้วสถิตเพลิดเพลิวอยู่ในหัวใจ ขอปฏิญาณจวบจนวันชีพสลายก้าวตามรอยพระบาทไปเพื่อแผ่นดินไทยเพื่อพระราชา ขอปฏิญาณจวบจนวันชีพสลาย จะก้าวตามรอยพระบาทไป เพื่อแผ่นดินไทย
ถ้า ไม่สามัคคีกัน ไม่ปรองดองกัน ประเทศชาติล่ม เมื่อล่ม เราจะไปอยู่ที่ไหน
เพื่อพระราชา